ว่าวันเสาร์อาภัพรักจริงหรือเปล่า ใครเกิดวันเสาร์พิมพ์ไว้ ใครเกิดวันเสาร์มีคู่มีความรักที่ดีพิมพ์ไว้ แล้วคุณจะได้รู้ว่า มันเป็นการตลาดเว้ย คนทุกคนเกิดวันไหน เกิดเดือนไหน เกิดปีไหนหรืออะไร มันมีคู่ได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าคุณติดอะไรแค่นั้นเอง แต่วันเดือนปีมันเป็นระบบที่หยาบ คุณต้องใช้เวลาคุณถึงจะเห็น ถ้าคุณไม่ใช้เวลาคุณจะไปเห็นได้ไงครับ คุณเอาความหยาบมาสู้กับความละเอียดมันได้อะ ถ้ามันไม่ละเอียดมันก็ไม่เห็นไง คุณก็ต้องไปหาคนที่มันละเอียดละเอียดเห็นถึงจะเห็นถูกปะ เพราะฉะนั้นใครใช้ศาสตร์ปี ใครใช้ศาสตร์เดือน ก็ไม่ต้องไปดูแม่งครับ ใครใช้ศาสตร์วันเอามาทำคอนเทนต์ก็ไม่ต้องไปดูแม่งครับ เสียเวลาครับ นึกออกปะ ไปลองฟังดูดีๆ คอนเทนต์คนที่เป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี คุณไปลองฟังดูว่า มันได้แต่อารมณ์ทุกๆคน ไปลองดู ว่าผมพูดจริงไหม มันไม่ได้เห็นปัญหาเว้ย มันเห็นแค่ คนวันศุกร์เป็นคนอารมณ์แบบนี้ คนวันจันทร์นิสัยเป็นแบบนี้ มีอันไหนแม่งมีปัญหาบ้างอะ มันไม่ใช่ป่ะ ไปลองคิดดูดีๆ พวกคุณที่คนดูหมอดูเยอะๆนะ อย่าไปหลงผิดครับ คิดก่อน ดูก่อนว่าอะไรมันคืออะไร สมมุติหมอดูบางคนไปบอกว่า เฮ้ย เนี่ย คน เกิดราศีนี้กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้ บางทีบางคนมันก็เจอ บางคนทำไมมันไม่เจอ นึกออกไหม แปลว่า ถ้ามันบอกเรื่องมีปัญหามา แล้วตัวเองมีปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ ถ้ามันหลบ ปัญหามาหมดแล้วอะทำทุกอย่างเพื่อหลบปัญหาหมดแล้วอะปัญหามันก็ไม่เจอ นึกออกปะ อารมณ์ประมาณนั้น ไปดูรีวิวผมในเฟซครับ แล้วจะรู้ว่าลูกค้าผมอะ เจออะไรได้อะไร แล้วแก้แล้วมันเป็นยังไง ทำไมหนี้มันถึงหมด อยู่ดีๆหนี้มันหมดเพราะอะไร เพราะมันมีคนมาช่วย มันต้องดูว่าปัญหาของแต่ละคนเป็นไง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นก็ใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดรีโพสต์ ดูท้ายคลิปจะมีบอกว่า ศาสตร์ผมใช้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ใครชอบสนใจก็ทักมาอยากเจาะลึกก็ทักมา ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ แค่นี้นะครับ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ message ครับ ส่งข้อความแล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้ว เพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อเลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะ ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทางหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้ว เพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อเลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ